ปัจจุบัน โลกของเรากำลังเผชิญกับปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างรุนแรง และหนึ่งในสาเหตุสำคัญก็มาจากภาคอาคาร ที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์คิดเป็น 39%ของทั้งหมดบนโลก การใช้พลังงานอย่างสิ้นเปลืองไม่เพียงสร้างค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น อาคารโยธา 5 ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ถือเป็นหนึ่งในตัวอย่างอาคารเก่าที่ถูกใช้งานมาเป็นเวลานานหลายสิบปี ภายในอาคารยังคงมีการใช้ระบบโครงสร้างและระบบวิศวกรรมเดิม ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้า ระบบปรับอากาศ ระบบแสงสว่าง หรือแม้แต่โครงสร้างเปลือกอาคารที่ไม่ได้ถูกออกแบบให้รองรับมาตรฐานการอนุรักษ์พลังงานในปัจจุบัน โครงการนี้จึงถูกริเริ่มขึ้น ด้วยวัตถุประสงค์เพื่อปรับปรุงการใช้พลังงานของอาคารให้เป็นไปตามกฎหมายอนุรักษ์พลังงาน โดยอาคารโยธา 5 ได้รับการปรับปรุง 2 ทางเลือก โดยทางเลือกที่ 1 ได้ปรับปรุงโดยทางคณะ ซึ่งผู้วิจัยจึงได้นำมาวิเคราะห์พลังงานด้วยโปรแกรม BEC และคำนวณการปล่อยปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ พบว่าค่าการวิเคราะห์พลังงานไม่เป็นไปตามมาตรฐานกฎกระทรวงอนุรักษ์พลังงาน ผู้วิจัยจึงได้สร้างแบบจำลองสารสนเทศอาคารและออกแบบปรับปรุงอาคารให้เป็นทางเลือกที่ 2 เพื่อทำการวิเคราะห์พลังงานโดยโปรแกรม BEC ให้เป็นอาคารอนุรักษ์พลังงาน และเป็นอาคารที่มีการปล่อยปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ลดลง ได้ทำการปรับปรุง 1. ทำการเปลี่ยนทรงหลังคา เพื่อทำการติดตั้งโซลาร์เซลล์ 2. ทำการติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ ไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจก 3. ติดตั้งฉนวนกันความร้อนเพื่อลดความร้อนเข้าสู่อาคาร 4. ใช้สีเบเยอร์คูลเพื่อสะท้อนความร้อนจากแสงแดด ทำให้ผิวอาคารไม่ร้อนจัด 5. เปลี่ยนหลอดไฟเพื่อลดจำนวนวัตต์ให้เหมาะสมกับการใช้งาน และเปลี่ยนเครื่องปรับอากาศเป็นเครื่องปรับอากาศอินเวอร์เตอร์เพื่อช่วยลดการใช้พลังงาน 6. ทำการปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์ให้มีความสวยงาม และลดการใช้พลังงาน ผลลัพธ์ที่ได้แสดงให้เห็นชัดเจนอาคารเดิมมีค่าใช้พลังงานสูง ทั้ง OTTV และ RTTV เกินเกณฑ์มาตรฐาน แต่เมื่อปรับปรุงแล้ว ค่าเหล่านี้ลดลงและผ่านเกณฑ์ที่กำหนด พร้อมกันนั้น การปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ก็ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ นอกจากนี้ เรายังประเมินต้นทุนโดยใช้ข้อมูลจาก BIM เพื่อให้การปรับปรุงมีทั้งความเป็นไปได้ เมื่อเปรียบเทียบก่อนและหลังปรับปรุงอาคารโยธา 5 ได้เปลี่ยนจากอาคารที่ใช้พลังงานสิ้นเปลือง กลายเป็นอาคารที่ประหยัดพลังงานมากขึ้น ลดค่าใช้จ่ายระยะยาว ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ และยังได้ฐานข้อมูล BIM ที่สามารถใช้ต่อยอดไปสู่การบริหารจัดการอาคารในอนาคต งานวิจัยนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่การปรับปรุงอาคาร แต่คือการสร้างต้นแบบอาคารอนุรักษ์พลังงานของมหาวิทยาลัย ที่สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้การพัฒนาอาคารอื่น ๆ ต่อไป และยังเป็นส่วนเล็ก ๆ ที่ช่วยลดภาวะโลกร้อน ก้าวสู่เป้าหมายความยั่งยืนของสังคม